กับข้าวเย็นจ้า อะไรนะ ลืมชื่อมัน กบ ขั่วกบ อันนี้ช่างประจำบ้าน ทำที่นั่ง ข้างบ่อ ไปดูเกี่ยวข้าว รถเกี่ยวข้าว รถเกี่ยวข้าว เอาทำอะไรคะ กระเทย
แกไม่ปีกระโปรงรถแกไอเหนียวนั่นผิวเข้าน่ะ
ฮะ เกี่ยวข้าว
ว่าถ้าไม่ลงไหม2-3 วันโอ้ยข้าวกูกรอบหมดกรอบนี่ก็กรอบแล้ว ข้าวมะลิข้าวอันนี้มันเพิ่งร่วงไง
เอามันเต็มแล้วเนี่ย
เต็มไหวเลย
ไม่เต็มไม่เต็มเขาก็จะใส่เขาก็นับเป็นอุ้มแน่นอน
เออ เราก็ต้องลงแล้ววะ เพื่อมันจะไว้เนี่ย
รถไข่นี่
รถเดียวมา
รถมาเกี่ยวเขาหามา
ลูกเขยเนี่ยได้ยินว่าลูกเขยจะเล่ม
จะเล่มบ้านไหน
เขาจะเล่มก็ที่เขามาเกี่ยวทุกทีเลยมันทำอะไรเกี่ยว
ฮะ
เขาก็มากินเหล้าแล้วพ่อบ่อย
อะไร
จะเล่มเจ้าของ
เพราะว่าแบบเรียกแล้วมีคนขานแต่ว่าเขาไม่ออกมา
กินเหล้าแล้วพ่อบ่อยทุกที โอ้เล่มมันขยัน
การที่อยู่มันจะขึ้นเนาะ
เขาจะเป็นบ่อยเลย
ไว้ตายแล้วด้วย
เออเขาไม่เยอะเลยได้เป็นเรื่องไหน
แสดงว่ามันดีขันแบบ
ดีนะวิ่งนี่ดีกว่าค่อยย่ำอย่างว่าวิ่งนี่ดีก็อย่างว่า รวงงาม
เขาไม่อยู่เนี่ย เขาที่มายังไงเขาเดินไม่ได้
เขาเดินไม่ได้